สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันแบบสั้นๆ ง่ายๆนะครับเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ครอบครัวบังลมในช่วงปี 2023 นี้นะครับเอาเป็นว่าในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงแบรนด์รอง ไม่ได้พูดถึงแบรนด์ที่แปลกๆ หรือว่าแบรนด์จีนแบรนด์ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือจะพูดถึงแค่แบรนด์ญี่ปุ่นที่หลายๆ คนรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับถ้าให้ระบุเลยก็คือ Honda Yamaha Suzuki เพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่คิดจะซื้อมอเตอร์ไซค์ครอบครัวบังลมในช่วงปีนี้นะ โดยรุ่นแรกนะครับก็จะพูดถึงรุ่นที่หลายๆ คนก็รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ นี่คือ Honda Wave 110i ตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับคนที่คิดจะซื้อมอเตอร์ไซค์ครอบครัวบังลมในยุคนี้นะครับ ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยทำตลาดมาอย่างเนิ่นนานนะครับ ตั้งแต่Wave 100 Wave 100S ใช่ไหม110คาร์บูเรเตอร์ก็มีนะครับ จนกระทั่งมาเป็น 110i ที่จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีดรุ่นแรกๆนะครับ ช่วงประมาณปี 2009-2010 นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ขายมา 10 กว่าปีแล้วล่ะ เอาจริงๆแล้วความน่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda เนี่ยมันมีแบบเต็มเปี่ยมอยู่แล้วนะครับ บวกกับรูปร่างหน้าตาตัวรถที่ค่อนข้างทันสมัย สามารถไปต่อได้นะครับสำหรับวัยรุ่นเนี่ยก็นำไปแต่งต่อ หรือถ้าไม่ใช่วัยรุ่นเนี่ยก็สามารถขับขี่แบบเดิมๆได้เท่ๆเลย ซึ่งเทคโนโลยีของ Honda เนี่ยก็ถือว่าดีกว่าค่ายคู่แข่งในยุคเดียวกันนะครับ ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันให้อะไรมาเยอะกว่านี้นะ ถ้าใครยังจำได้นะครับโฉมก่อนหน้านี้เลยเนี่ยจะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับสำหรับเรื่องของดูน้ำมันดูทริปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็ดูสวยดูหรูหราดีนะ แต่ถ้าใครซื้อในปี 2023 นี้นะครับก็จะได้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นอนาล็อกล้วนนะครับตัวแสดงน้ำมันก็เป็นเข็มแบบปกตินะครับ เป็นแบบรุ่นเก่าๆนั่นแหละ คือไม่มีแล้วนะครับคำว่าดิจิตอลเนาะ คนที่ซื้อรุ่นดิจิตอลไปเนี่ยก็ถือว่าหล่อเท่เลยนะ เป็น limited ไปแล้วนะครับ ตอนนี้หลายๆ คนขายมือ 2 กันเนี่ยราคาเกือบๆจะเท่ามือ 1 กันเลย โดยเอาจริงๆนะครับ ถ้าตัดเรื่องหน้าปัดเรือนไมล์ที่เป็นกึ่งดิจิตอลออกไป ถ้าพูดถึง Honda Wave 110i แล้วเนี่ย มันก็ยังถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ให้อะไรมาเยอะกว่าคู่แข่งอยู่ดีนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาก็ให้เป็น LED นะ ซึ่งคู่แข่งเนี่ยยังเป็นฮาโลเจนอยู่เลย หรือถังน้ำมันที่เพิ่มความจุมาให้เนี่ยก็ให้มาเยอะกว่าเดิมนะ ด้วยราคาที่ไม่ได้ห่างกับคู่แข่งเยอะนะครับ บางทีแล้วจะถูกกว่าคู่แข่งด้วย มันก็เลยทำให้หลายๆ คนเนี่ยตัดสินใจซื้อ Wave 110i ได้แบบไม่ยากเลยนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Wave ในปี 2023 ดีไซน์ตัวรถมันค่อนข้างสวยนะ คือไม่ได้หมายถึงว่าการออกแบบเขาสวยนะ แต่การจัดวางองค์ประกอบต่างๆเนี่ยมาดูลงตัวเว้ย ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ฐานล้อด้านหลังเนี่ยสวิงอาร์มของ Wave 110i ดูเหมือนว่ามันจะออกแบบมาได้พอดีกับช่วงล้อที่วางไว้กับบังโคลนนะครับ ช่องว่างระหว่างล้อกับบังโคลนเนี่ยมันวางมาได้ลงตัวพอดีเป๊ะสำหรับสายตาผมเนี่ยมันทำให้ตัวรถดูสวยดูแน่นดูเต็มกว่านะครับ คือถ้าไปจอดคู่กับ Yamaha Finn เนี่ยเราจะสังเกตเลยว่า Finn จะมี gap ด้านหลังเยอะกว่านะครับ เหมือนว่า swing arm ของ Finn เนี่ยมันจะดูสั้นกว่าหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ความรู้สึกเนี่ยคือ Wave มาดูลงตัวกว่า แต่ถ้าสำหรับคนที่จะเอาไปแต่งทรงเชงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สุดท้ายก็ต้องย่น arm เข้าไปอยู่ดีเนาะ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนแล้วนะว่าจะเอาไปทำอะไรต่อนะครับ แต่ถ้าขับขี่เดิมๆเนี่ยสำหรับตัวผมแล้วผมรู้สึกว่า Wave 110i เนี่ยน่าจะออกแบบมาได้สวยที่สุดในบรรดารถกลุ่มนี้แล้วนะครับ ส่วนข้อพิจารณานะครับ เอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เป็นเรื่องของราคาเป็นหลักดีกว่า เพราะว่าราคาของ Wave 110i เรียกว่าไม่นิ่งเลยดีกว่านะครับ บางร้านเนี่ยขายเกือบเท่า Wave 125i เลย ทั้งที่ว่าตัวรถเนี่ยจริงๆเปิดราคามาประมาณ 40,000 ไปปลายๆนะสำหรับตัวล้อแม็กหรือไม่ 40,000 กลางๆเท่านั้นเอง แต่ว่าพอเวลาขายจริงเนี่ยราคาที่ dealer ขายมันสูงมากครับ ทาง Honda เนี่ยเขาก็ไม่สามารถมาจี้ราคา dealer ได้ทุกที่หรอกนะสำหรับใครที่คิดจะซื้อ Wave 110i ในปี 2023 เนี่ยแนะนำอยากให้ดูรายละเอียดตัวรถนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของราคาเกี่ยวกับเรื่องของ rate ผ่อนก่อนนะครับ เอาให้มั่นใจจริงๆว่าราคานี้โอเคแล้ว แล้วค่อยเลือกที่จะซื้อนะครับ อย่าใจร้อน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มาเสียดายตอนหลังว่าทำไมตัวเองไม่เช็คราคาให้ดีก่อน ไปได้ตัวรถที่มีราคาสูงมาซะอย่างนั้น และถ้าพูดถึง Wave 110i จะไม่พูดถึง Wave 125i ก็คงจะไม่ได้นะครับ โดยประวัติความเป็นมาของ Wave 125i เนี่ยก็ถือว่าเนิ่นนานแล้วนะครับ ถ้าทำตลาดในไทยเฉพาะตัว i นะก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่า Wave 125 ตัวเก่าๆพวกคาร์บูเรเตอร์ พวกหัวฉีดตัวแรกอะไรเงี้ยนะ ก็ยังฮิตกันอยู่นะครับนะปัจจุบันนี้ราคามือ 2 ก็ยังถือว่าสูงใช้ได้เลย แต่ถ้าพูดถึง Wave 125i โฉมล่าสุดในปีนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าให้อะไรมาเยอะกว่าคู่แข่ง แต่เดี๋ยวนะ ถ้าพูดถึงคู่แข่ง Wave 125i ก็คิดไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่าในตลาดตอนนี้เนี่ย 125 cc ที่เป็นรถครอบครัวบังลมแบบนี้ มันมีแค่รุ่นเดียวครับ คือผูกขาดเลยแหละสำหรับ Wave 125i นะ ซึ่งคนที่อยากขยับขึ้นมาจาก 110 cc อยากได้รถที่ดูพรีเมียมกว่าหรูหรากว่า ดูเป็นผู้ใหญ่กว่า แล้วก็มีอัตราการเร่งที่ จะบอกว่ามันแรงกว่าก็ไม่ใช่อะจากที่ผมเคยขับขี่มาผมยังรู้สึกว่า feeling ของ Wave 110i มันจี๊ดจ๊าดกว่านะ Wave 125i เนี่ยออกแบบมาเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ แต่นั่นแหละมันมีความหรูหรานะครับ ใครที่ขับขี่ Wave 125i เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เกือบๆจะมีความรู้สึกใกล้เคียงกับ pcx แล้วนะครับ คือมันหรูหรามากสำหรับตระกูล Wave เลยนะ ด้วยความที่ราคาตัวรถเนี่ยมันสูงด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมือหนึ่งออกป้ายแดงเนี่ยผมว่าน่าจะเหยียบเหยียบ60,000อยู่นะ ถ้าผ่อนกันนี่ก็น่าจะ 80,000นะครับสำหรับดอกเบี้ยใหม่นะ แต่ถ้าเป็นดอกเบี้ยเก่านะบอกเลยว่าแสนกว่านะครับ เวฟคันละแสนกว่า โอ้โห จุกอกเลยทีเดียว แต่กับราคานี้ถ้าคิดจะซื้อผมก็ว่าโอเคนะ เพราะสิ่งที่เพิ่มจากโฉมที่แล้วเนี่ยมันคุ้มค่าอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจอดิจิตอลแสดงผลตรงเรือนไมล์ที่ให้เป็นดิจิตอลหรือว่าจะเป็นไฟท้าย LED ที่ให้มาใหม่นะครับ เพราะว่าโฉมก่อนหน้านี้ไม่มีไฟท้าย LED นะ ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นไฟหน้า LED ไฟท้ายแบบหลอดไส้นะครับ และก่อนหน้านั้นไปอีกในโฉม 125i ปลาวาฬนะครับ โฉมนั้นเนี่ยจะเป็นไฟท้าย LED นะ แต่ว่าไฟหน้าเนี่ยเป็นหลอดไส้นะครับ คือมันก็แบบผสมผสานกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงโฉมล่าสุดในปี 2022 ถึง 2023 นะครับ ตัวนี้เนี่ยให้ไฟหน้าไฟท้าย LED มาเลยนะครับ มันก็หรูหราพรีเมียมนะครับ และที่สำคัญมีที่วางขวดน้ำด้านหน้าด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าไปจำจาก Yamaha Finn มาหรือเปล่านะ แต่ถือว่ามันก็ให้อะไรมาเยอะนะครับ คือมันก็คุ้มค่าแหละสำหรับปีนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมก็ยังคิดเลยนะว่าเฮ้ยรุ่นนี้เนี่ยน่าสนนะ ถ้าคิดจะซื้อจริงๆเนี่ยถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยคงเลือก 125i มากกว่า 110i รุ่นถัดมานะครับ ขอย้ายมาที่ค่าย Yamaha นิดหนึ่งละกัน และนี่คือ Yamaha Finn 115i ครับ ต้องบอกเลยครับว่าฟินเนี่ยก็ทำตลาดมานานๆกับบอดี้นี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เนี่ยเราเห็นมาหลายปีแล้ว แต่ถามว่ามันโบราณมากไหม มันก็ไม่ได้โบราณอะไรขนาดนั้นนะครับ เรื่องของฟังก์ชันต่างๆ อาจจะไม่ได้หล่อเท่เท่ากับเจ้าตลาดนะครับ แต่ก็มีอะไรที่ดูหรูหรากว่า Wave 110i อยู่เหมือนกัน เพราะ Yamaha Finn 115i ให้ไฟหรี่ด้านหน้ามาด้วยนะครับ คือเขาเรียกว่าไฟ Daylight ป่ะ ที่ติดมาให้ตรงด้านหน้านะครับ ให้อารมณ์ที่พรีเมียมนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดกับไฟหรี่ไปด้วยนะครับ มันมีอารมณ์ที่ครึ่งๆกลางๆครับ ระหว่างแบบ Wave 110i กับ Wave 125i เหมือนเจ้า Finn 115 เนี่ยไปแทรกตรงกลางนะครับ และที่สำคัญเรื่องของ CC เนี่ยก็ให้มามากกว่า 110i อยู่นะ แม้ว่าเรื่องของความเร็วความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้ต่างอะไรกันมากสำหรับรถเดิมๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเจ้า Finn 115i เนี่ยก็ให้ CC ที่เยอะกว่าอยู่ดี เรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ เอาจริงๆแล้วมันก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ดีนะครับ จากที่เคยลองขับขี่มามันค่อนข้างจะนุ่มนะครับ มีความเป็นผู้ใหญ่ คือมันไม่ได้มีอารมณ์ที่เหมือนกับ Wave 110i นะครับ ขานั้นเนี่ยเขาจะแบบกระโชกโฮกห้าจะแบบเบิ้ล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 เลยนะ แต่เจ้าฟินเนี่ย character ตัวรถมันจะมีความแบบเงียบๆสุขุมแก่ๆหน่อยนะครับ ซึ่งวัยรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบมากนะ กระแสของตัวรถเนี่ยมันก็เลยไม่ได้เอ็นเอียงไปในสายหมอบสายแว้นสักเท่าไหร่ ขณะที่นำยูทูบเบอร์ดังๆหลายๆคนเนี่ยมาแต่งเจ้าฟินมาแข่งกันในสนามมาลอง 402 เมตรกัน แต่ตัวรถเนี่ยก็ยังโดนเรียกว่าเป็นรถนอกกระแสอยู่ดีนะครับ แต่ที่บอกว่ารถนอกกระแสเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันขายไม่ได้นะ ผมหมายถึงกระแสของวัยรุ่นนะครับ แต่ถ้าพูดถึงฟินเนี่ยเวลาที่เราเห็นผู้ขับขี่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ต้องเป็นรุ่นพี่ผมแหละ 30 กว่า 40 กว่าทั้งนั้นเลย คือไม่ได้มีเด็กแบบวัยรุ่น 18 19 20ไปออกฟินกันแม่จะเอาฟินมาแต่ง ผมเห็นได้น้อยมากๆนะครับ ถามว่ามีไหมมันมีนะเว้ย แต่มันมีน้อย และอะไหล่แต่งของฟินเนี่ย เอาจริงๆนะครับ ไม่อยากจะพูดเลยว่าหลายๆคนก็นำอะไหล่เวฟเนี่ยแหละครับมาแปลงใส่ ขนาดพวกท่อซิ่งท่อแต่งทั้งหลายเนี่ยก็ยังไปแปลงของเวฟครับ ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าร้านอะไหล่ต่างๆเนี่ยเขาก็สำรองแต่อะไหล่เวฟทั้งนั้นแหละครับแทบจะไม่มีหรอกครับอะไหล่แต่งตรงรุ่นของเจ้าฟิน และยิ่งมันเป็นแบบนี้เนี่ยวัยรุ่นทั้งหลายก็ไม่ได้เลือกซื้อรุ่นนี้ครับและถ้าถามผมว่าใครล่ะที่ซื้อฟิน ก็อย่างที่บอกครับว่าวัยผู้ใหญ่ แล้วก็พวกแบบ Messenger นะครับ Rider Food อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ทำงานพัสดุส่งของอะไรเงี้ยผมเห็นเยอะนะ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เน้นแต่งรถกันสักเท่าไหร่นะครับ คือใช้เดิมๆใช้ทนๆย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ส่วนเรื่องราคาของเจ้าฟินเนี่ยผมว่ามันทำมาได้ดีนะ ในราคาไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยคุณได้ตัวท็อปล้อแม็กสตาร์ทมือเบรก UBS แล้วนะเว้ย คือผมเห็นหลายๆร้านเนี่ยขายตรงปกมากครับ ขนาดร้านที่ขายเวฟ 110i ด้วยราคา 50,000 กว่าบาทเนี่ยเขายังขายเจ้าฟิน 115i ราคาตรงปกเลยสำหรับคนที่ไม่ได้อยากได้การปั่นราคา แล้วก็เน้นการซื้อสดเป็นหลักเนี่ย เจ้าฟิน 115i คันนี้เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์มากๆในปี 2023 ถึงแม้เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของดีไซน์ตัวรถอาจจะไม่ได้เปลี่ยนจากโฉมแรกเลยแต่อย่างน้อยๆ เขาก็เปลี่ยนสีเปลี่ยนสติกเกอร์ให้เราได้รู้ว่านี่คือฟินรุ่นใหม่ในปี 2023 และพอพูดถึงการเปลี่ยนสีเปลี่ยนสติกเกอร์จะไม่นึกถึงค่ายนี้ก็คงจะไม่ได้ และนี่คือ Suzuki Smash 115 Fi Next Edition หรือในโฉมล่าสุดในปี 2023 นี้ เขาใช้ชื่อว่า Smash Ultimate Edition ถ้าถามว่า Ultimate Edition กับ Next Edition ต่างกันยังไง ก็คงต้องตอบว่าสติกเกอร์ครับผมและสีสันตัวรถก็เท่านั้นนะ ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยกเว้นราคาด้วยนะครับ ที่มีการปรับขึ้นเล็กน้อยนะ จากเดิมเนี่ยก็ปรับอยู่แล้วนะ ตอนนี้เนี่ยปรับขึ้นไปอีกนะครับ โดยโฉมล่าสุดนี้นะครับ ถ้าหากเป็นตัวท็อปเนี่ยราคาน่าจะโดดไปประมาณ 50,000 ต้นๆนะครับประมาณ 51,000 52,000 ประมาณนี้นะครับ ราคาขายหน้าร้านเนี่ยอาจจะมีให้ถึง 53,000 ส่วนถ้าใครอยากได้รุ่นประหยัดอย่างดรัมเบรกสตาร์ทเท้าล้อซี่ลวด คุณอาจจะต้องกำเงินประมาณ 40,000 กลางๆครับ อันนี้ผมไม่ได้ตลกนะเว้ย ผมไปเช็คราคามาแล้วจริงๆ ก็แอบตกใจเหมือนกันว่า ราคาของเจ้า Smash เนี่ย ถ้าเป็นตัวประหยัดสุดเลยเนี่ย ไปเทียบกับฟิน 115 จาก Yamaha มันไปได้ตัวดิสเบรกล้อซี่ลวดสตาร์ทมือครับ คือราคาประมาณ 40,000 กลางๆ เนี่ย ทาง Yamaha เกือบจะได้ล้อแม็กอยู่แล้วนะ แต่ว่าพี่ซูเนี่ยเขายังให้มาได้แค่ดรัมเบรกสตาร์ทเท้าเว้ย ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเวลาผู้ซื้อเขาตัดสินใจนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยสำหรับตัวผมเนี่ย ผมมองว่า Smash สวยกว่าฟินนะครับ ในการออกแบบตัวรถทุกอย่างเนี่ย ถ้าเทียบกันตัวล้อแม็กต่อตัวล้อแม็กนะครับ ผมให้ Smash สวยกว่าเยอะเลยนะ แต่ถ้าเทียบกันจริง ๆ แล้วเนี่ย ความคุ้มค่าฟินคุ้มค่ากว่าพอสมควรครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศูนย์บริการด้วยนะครับ อะไหล่ที่ไวกว่าด้วย แถมยังหาซื้อง่ายกว่า ราคาก็ถูกกว่าอีก มีข้อเดียวที่สู้ไม่ได้ก็คือเรื่องของดีไซน์ที่ไม่สปอร์ตเท่าก็เท่านั้นเอง แต่ถ้าหากคนไม่ได้ชอบดีไซน์สปอร์ตเน้นใช้งานง่ายๆ ยังไงเขาต้องไปที่ฟินอยู่แล้วอะถึงแม้ว่าหลายๆ คนจะกล่าวไว้ว่า Smash ทนกว่า Smash ดีกว่า Smash แรงกว่า แต่อย่างที่บอกครับว่าถ้าหาซื้อไม่ได้คือจบ ซึ่ง dealer ปัจจุบันของ Suzuki เนี่ยมีน้อยลงนะครับ ถึงแม้ว่าพี่ซูจะทำการแก้เกมด้วยการประกาศรับ dealer เนาะ แต่ว่าเงื่อนไขของ dealer เนี่ยค่อนข้างลึกซึ้งนะครับ มันมีความแบบเยอะแยะมากมายอ่ะ จนทำให้ dealer ที่คิดจะเข้ามาขายซูเองก็ตัดสินใจไม่ขายดีกว่าไปขายค่ายอื่นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือผมเคยพูดรายละเอียดเกี่ยวกับ dealer ไปแล้วล่ะ เพราะว่าผมถาม dealer ตรงของทางซูในกรุงเทพเลย คือเขาก็บอกว่าเขาไม่ต่อด้วยเหตุผลต่างๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ซูอดโชว์รถให้หลายๆคนได้เห็นนะครับ หมายความว่าถ้ามี dealer ซูอยู่ใกล้บ้านท่านเนี่ย เวลาขับขี่รถออกไปไหนก็มักจะได้เห็นรถซูจอดกันอยู่ เราก็จะได้รู้ว่าโอ้เนี่ยสวยประมาณนี้เลยหน้าตาสวยดีนะอะไรเงี้ย คือได้เห็นตัวจริงใช่ไหม แต่ในทางกลับกันถ้าหากไม่มีรถให้เห็นเลย ไม่มี dealer เลยเนี่ย เราก็ได้เห็นแต่ในรูปในโลกออนไลน์ ไม่มีทางหรอกครับที่เราจะสัมผัสได้ ไม่มีทางหรอกครับที่เราจะจำภาพมันได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมีความเชื่อว่าเขากำลังแก้ไขปัญหาอยู่นะครับ แต่ในส่วนที่ผมอยากจะพูดจริงๆนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ ผมอยากจะพูดเรื่องของล้อที่ให้มาครับ ถ้าเป็นตัวล้อแม็กเนี่ย คือมันให้มาใหญ่ให้มาสวยนะครับ ดูเต็มยางเนี่ยใหญ่มารัดมาได้แบบพอดีพอดีนะ คือมันไม่ได้ดูขี้เหร่เว้ย แต่ในทางกลับกันถ้าเป็นล้อซี่ลวดอ่ะ มันตลกมาก คือล้อซี่ลวดคือแบบให้ล้อมันเล็กมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าขอบเท่าไหร่ แต่ว่ามันเล็ก และยางที่ให้มามันก็เล็กตามเว้ย มันไม่สมส่วนกันเลย โดยตรงนี้เนี่ยถ้าหากคุณเป็นสายแว้น และคุณคิดว่าซื้อไปปุ๊บ ฉันจะเอาไปขึ้นล้อโลไปขึ้นซี่ลวดใหม่แล้วใส่ยางแว้น จับโหลดหน้าโหลดหลังกลายเป็นรถหมอบเนี่ย มันโอเคครับ แต่ถ้าขับขี่แบบเดิมๆอ่ะ ทรงรถมันจะดูตลกมาก ถ้าเทียบกับค่ายคู่แข่งของเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าจะให้ขนาดล้อหรือไม่ก็ขนาดยางมันใหญ่กว่านะครับ มันจะให้อารมณ์ที่ดูเต็มกว่าดูสวยกว่านั่นแหละ โดยตรงนี้เนี่ยมันเป็นข้อขัดใจของผมนะ เวลาผมไปเห็นตัวจริงแล้วแบบรถก็สวยออกแบบมาก็ดี แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยก็ถือว่าไม่เป็นรองใคร แต่มาตกม้าตายตรงล้อซี่ลวดหน้าตาเด๋อๆแบบเนี้ยมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูราคาถูกลงไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าเสียดายถ้าหากพี่ซูเพิ่มขนาดยางให้ใหญ่ขึ้นให้ดูเต็มขึ้น หรือใส่ยางเบอร์เดียวกับตัวล้อแม็กเนี่ยมันน่าจะสวยขึ้นนะ ที่ผมบอกแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าราคาของตัวรถมันไม่ใช่รถถูกๆนะครับ ปัจจุบันนี้ราคาของมันแพงกว่าค่ายคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัด ผมจึงอยากจะบอกว่าอย่างน้อยๆ ถ้าอยากให้สู้ได้ ก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนที่เห็นได้ชัด จนทำให้หลายๆ คนหันไปสนใจพี่ซูนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ตัวผมเองก็คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ